Mexe, remexe, sacode a cadeira, balança, rebola, levanta a poeira. Mexe, remexe, sacode a cadeira, balança, rebola, levanta a poeira.
ก่อนอื่นเลยคือมีนักเรียนอย่างเงี้ยหลายท่าน สิ่งที่เราจะต้องปรับคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราเล่นหุ้นรูปแบบไหนนะครับ Market Cap เป็นยังไง ถือแล้วก็ต้องเฝ้าอยู่ตลอดเวลาไหมโอ้ถ้าเล่น
เขาเล่น day trade
day trade ไม่ได้ มันเสียหายจริง ๆ มันจะต้องปรับตัวเองอย่างเช่นเหมือนคุณเอเพราะผมสอนคุณเอเล่นเต็มตัว ถ้ารู้ว่ามีธุระสิ่งที่จะทำอย่างแรกคือขายหุ้นตัวนั้นทิ้งไม่ว่ากำไรหรือขาดทุน อันนี้คือกฎข้อแรกสำหรับเล่น day trade สำหรับคุณเอเลยเฮ้ยถ้าช่วงบ่ายเขาไม่ว่างปุ๊บเขาต้องขายหุ้นทิ้ง เขาไม่สนใจเลยว่าหุ้นตัวนั้นจะกำไรหรือขาดทุนอยู่ อันนี้คือข้อที่ต้องทำเพราะว่าเวลาเราเกิดความเสียหาย ความเสียหายนี้มันจะเป็นข้ออ้าง คือปัญหามันอยู่กับที่ตัวเราไม่ใช่ตัวหุ้น ต้อง timing เวลาให้ดีสำหรับหุ้นตัวที่มันเป็น day trade เพราะว่าคุณเอแรก ๆ เล่นแบบอย่างนี้เออในลักษณะรูปแบบนี้เหมือนกันเอออย่าว่าคุณเอเลย มันมีนักเรียนท่านหนึ่งเหมือนกันที่ที่เป็นแม่บ้าน แล้วก็โอ๊ยตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ จนสุดท้ายเขาก็ต้องมาปรับตัวหุ้นเขาอ๋อเดี๋ยวนี้เขาดีขึ้น เพราะว่าเขาไม่เล่นหุ้นที่มันเป็นตัวเล็กเลย เขาเล่นหุ้นเฉพาะเซ็ตร้อยแล้วตอนนี้เขาก็ทำกำไรได้ดีด้วย เขาก็ส่งมาให้ผมดู เอ้ย มาทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออดีแล้ว ผมก็ว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วเขาแบบไปไหนก็ไม่มีปัญหา ผมถือว่าการใช้ชีวิตมาก่อนนะครับ และจุดเริ่มอย่างเงี้ยคือเริ่มอย่างน้อยๆ รู้ว่ามีเงิน ผมไม่ต้องห่วงหรอก คนมีเงินนี่ผมไม่ห่วง ผมคนไม่มีเงินเนี่ยผมห่วงมาก คนยิ่งเป็นเล่นเป็น day มันต้องเป็นกึ่ง bet อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นปกติที่ยอมรับได้นะครับ อย่างเช่นแบบว่าเป็นการ bet ที่มี stop loss แคบ สาย day มันจะต้องติดคำว่า bet อยู่แล้ว คือพนันนิดๆ แต่ว่าพนันกี่เปอร์เซ็นต์พนัน สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นไปตามที่เราว่าไว้ก่อน ซึ่งมันเป็นปกติ แล้วข้ออย่างหนึ่งเวลาเล่นคริปโตหรือว่าเล่นหุ้นถ้าคนเล่นไม่เป็น ถ้าเสียมันเบรกไม่ได้ ถ้าเราไม่หยุดเพราะเราอยากได้คืน พออยากได้คืนปุ๊บลงหนัก อยากได้คืนปุ๊บลงหนัก แต่มันไม่ใช่ มันลงไปต่อเรื่อยๆ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริง มันหมายความว่าไง เราไม่ได้มีชุดความรู้ที่แท้จริง ตรงนั้นเราต้องหยุดแล้วหาความรู้เพิ่มเติมก่อน ผมไม่อยากให้พี่เสียเพิ่ม รู้ว่าพี่มีแต่ว่าผมถือว่าคุณค่าของเงินน่ะ แต่ละคนหามาไม่เหมือนกัน ถ้าพี่คิดว่าพี่ละเลงได้ อันนั้นมันคือเรื่องของพี่ แต่ผมละเลงไม่ได้ คุณต้องหาจุดที่คุณทำซ้ำให้ได้ก่อน ถ้าคุณหาจุดที่คุณทำซ้ำไม่ได้ คุณเล่นหนักไม่ได้ นี่ใช้คำว่าอย่างนี้เลยไม่ได้ แล้วประสบการณ์ที่คุณทำซ้ำต้องเป็นประสบการณ์ของคุณเอง ไม่ใช่จากของคนอื่นที่มาบอกคุณ คิดเองเป็นเทรดเองได้เหมือนเดิมครับที่ผมพูดให้ฟังย้ำอยู่บ่อยๆ ถ้ามันเป็นประสบการณ์ของคนอื่น แล้วพี่เอาประสบการณ์ของอื่นมาทำมันไม่ใช่ที่คุณทำซ้ำได้ พอมันเสียหาย พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเสียหายเพราะอะไร พอมันได้ พี่ก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่พี่ทำมันมั่นใจขนาดไหน แต่สิ่งที่กล้าคืออะไร กูใจกล้า กูลงกูกูลงเยอะ เพราะว่าแค่ว่ากูมีเงิน มันไม่ถูกพี่ ผมใช้คำว่ามันไม่ถูกเพราะอะไร พี่จะพร้อมเสียไปอีกทักเท่าไหร่ แต่สำหรับคนอื่นน่ะเขาหลังชนฝา เหมือนมีนักเรียนที่แบบกลางๆ มีทุนอยู่สองแสนครูต้น ผมถามเขาก่อนเลยว่าพี่มีอยู่สองแสนพี่พร้อมเสียเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาพร้อมเสียแค่ห้าหมื่นผมบอกว่างั้นพี่ไม่ต้องเล่น พี่เก็บห้าหมื่นไปเลย ไม่ต้องเล่น เพราะว่าอย่างน้อยสองแสนพี่ต้องพร้อมเสียแสนหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่นั่นหมายความว่าพี่ต้องพอแค่นี้นะ แล้วพี่ต้องห้ามเสียมากกว่านี้ เพราะว่าอะไรพี่คนหลังชนฝามันจะเก็บทุกๆรายละเอียด เก็บทุกๆจิ๊กซอว์ทุกๆความเข้มข้นของจิ๊กซอว์ว่าตรงนี้เข้าได้เข้าไม่ได้ เก็บทุกรายละเอียดคือว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นแล้วขึ้นเพราะอะไร แต่ไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราโยนลงไปปึ๊ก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 แล้วมันขึ้นแล้วเราดีใจมันไม่ใช่สำหรับเขาการขึ้นการขึ้นทุก step มันมีเหตุและผลของที่เขาวางแผนไว้มันเลยต่างกัน เกี่ยวกับ timing คุณต้องไป arrange ของคุณให้ได้ ถ้าถ้ามันเป็นอาชีพของคุณ คุณต้องจัดสรรปันส่วนให้ได้ คุณเล่นสาย day จังหวะสำคัญ ผมใช้คำว่าจังหวะนะสำคัญมากๆ อย่างที่คุณเอเล่นวันนี้นี่ตามคุณเอก็ได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะขอโทษทีเอ่อสิบสองเปอร์เซ็นต์ใช้เวลากี่นาที ใช้เวลาไม่เกินสิบนาที เล่นปุ๊บจบพักแล้วของเขา แต่มันคือลักษณะคือถูกวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว จังหวะตรงนั้นปุ๊บ พอขายเสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตรงนั้นเก็บคืนมาหมดเลย ถ้าเราไม่ขาย แล้วเราเจ็บปวดไหม ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆได้มา สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ดีๆหันกลับไปปุ๊บเชี่ยเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือว่าไปทำธุระเหลือกลับมาเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็เกิดการ fail อีก พวกนี้มันคือวินัยอ่ะ มันคือวินัยอีก มันคือคลาสแรกเลย วินัยกับ mindset คุณตั้งมาแบบไหน คุณฝึกวินัยกับ mindset คุณมาแบบไหน
อย่างที่เมื่อกี้ครูต้นพูดถึงเอ
ครับ
กว่าที่เขาจะมาถึงจุดจุดที่เขาได้ตรงนี้เนี่ย
สองปี
สองปี
สองปีครับ ต้องฝึกมาสองปีครับ แล้วตอนนี้เพิ่งจะเริ่มได้ เพราะว่าสองปีนะทะเลาะกับผมทุกวันทำไมไม่กล้าเข้า เห็นแล้วทำไมไม่กด คุณเล่นสาย day อ่ะ ก็มันไม่รู้ว่ามันจะยังไง เอา timing ได้ไหม timing ถูกไหม ถูก volume ได้ไหม volume ได้ แห้งไหม กี่โมง กดดิ เข้าไป ทำไมไม่กด ไม่กล้าเข้าก็เป็นจุดหนึ่ง กว่าจะได้
อ๋อ
เข้าไปเสร็จปุ๊บอะไร เฮ้ย ดูยังไงขาย อ้าวทำไมไม่ขาย จังหวะมันถึงกี่โมงแล้ว ถามเนี่ย timing อยู่ตลอดเวลาเห็นไหม พอมันสาย day มันโยนเข้าเวลาอยู่ตลอดเวลา คุณต้องรู้เวลาสำหรับหุ้นนะ กี่โมงแล้ว มันยืนได้ไหม มันทำกรอบไหม มันไม่ทำกรอบ มันไม่ทำกรอบ มันกลับเป็น มันกลับแบบไหน มันกลับตัว V หรือมันทำ มันกลับกรอบ หรือมันกลับยังไง รู้ไหม อ่านหรือเปล่า ก่อนหน้านั้นน่ะ ได้อ่าน volume ไหม ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านก็พังสิ เสีย เสียก่อนหน้านั้นไหม เสีย แต่พวกเสียตรงเนี้ยต้องทะเลาะกันทุกวัน ทะเลาะกันทุกวันหมายความว่าไงที่ผมว่าทำกันบ้านแคปทุกที่แม่งเสียเอามาด่ากัน เอามาใช้ใช้คำผิดเอามาว่ากัน ว่าทำไมถึงผิดพลาด ผิดพลาดเพราะอะไร ตรงนี้จุดจุดไหนผิดพลาด แล้วทำไมถึงไม่ขายตรงจุดนี้ แล้วทำไมถึงไม่กล้าถือ เมื่อก่อนอะไร เมื่อก่อนคุณเอจะติด ติดตรงไหน สามช่องขาย ห้าช่องขาย บอกว่าอะไรไม่กล้าถือ ผมว่าทำไมไม่กล้าถือ ถือไปสิกราฟยังไม่เสีย เวลาที่คุณซื้อมันซื้อเข้าช่วงไหน สิบโมงถึงสิบโมงครึ่งใช่ไหม แปลว่าคุณซื้อสิบ สิบโมงห้านาทีคุณถือได้ถึงสิบโมงครึ่ง ถ้ามันยังได้อยู่ มันมีเวลาของมัน แล้วถ้าสิบโมงครึ่งมันยังยืนได้อะถือได้ไปถึงไหน สิบเอ็ดโมง ถ้าสิบเอ็ดโมงยังถือได้ สิบเอ็ดโมงครึ่งยังถือได้ ออกข้างคุณถือได้ เพราะว่าคุณอยากขายแค่แบบห้า สามช่องห้าช่อง คุณไม่มีทาง cover เวลาคุณเสียได้แน่นอน ผมใช้คำนี้ ความรู้ตรงจุดนี้ต้องมี คือความเก็บรายละเอียดตรงนี้ต้องมี เพราะว่าเล่นเป็นสาย day มัน มันละเอียดอ่อนครับ โอ้โห มันคืออีกคลาส อีกคลาสหนึ่งเลย อีกคอร์สหนึ่งเลยที่มันเก็บรายละเอียดทุกอย่าง ผม pure day มาก่อน แล้วผมมาค้นพบตัวเองว่าผมเครียด เข้าใจความหมายมาเห็นไหม ผมดูผมเป็นตัวอย่างนะ ผมเป็นคนเครียด
อ่าอ่าอ่า
ผมเป็นคนเครียดง่าย
อ่า
ผมก็ปรับแค่หุ้นของผม ผมมีทำไมผมถึงเล่นห้าตัว ผมจะบอกความลับของผมคืออะไร ผมต้องมีตัวเต็งก่อนสามตัว หมายความว่าอะไร ผมมีตัวกลางสามตัว เป็นตัวที่แบบเล่น เอ่อ swing trade run กำไรนู่นนี่ แล้วผมหา day trade สองตัว ผมเล่นระหว่างวัน แค่นั้นเอง แล้วผมก็ไม่เครียด
Mexe, mexe, sacode a cadeira.